ไอ้ครูก็ไม่ให้อ่ะ
ก็อีปูเขาไม่ให้ไม่ใช่ของลูกไงลูก
ก็อยู่ที่อยากเอาอ่ะ
แล้ว อยากเอาก็ต้องพูดดีๆดิ นี่หยกก็ต้องพูดดีๆสิคะ
ก็อยาก อย่างนี้ก็พูดดีๆแล้วอ่ะว่าว่าอยากเอาไอ้ครูเขาก็ไม่ให้เอามาก็มาโกนเดี๋ยวมาที่แม่เหรอ
อ้าวก็ฉันนี่แหละแม่
ก็มาชอบว่าอ่ะ
ก็ถ้าอีปูไม่ให้ก็ต้องไม่ให้อ่ะก็ของเขานี่ไม่ใช่ของเราหรอ ถ้าเขาไม่ให้ถ้าเขาไม่ให้แล้วหยกก็ไปดึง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 อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมือถือเขาก็หล่นเนาะ
ก็มุมมา ก็ยกที่อยากเอาไอ้คงไม่ให้แล้วมา
อ้าวก็ของอีปูอ่ะเขาไม่ให้เราก็ต้องไม่เอาสิลูกไม่ให้
ก็ยกที่อยากเล่นแม่มาดูอ่ะ
ไม่ให้ อยากให้แม่มาม่าดูมาม่าไม่รู้แล้วอีปูไม่ให้มันไม่ใช่ของเรา
งั้นงั้นเรามาเล่นกันใหม่ไหมไหมเอาไหมหยก หยก นี่มาดีกันมาอีปูขอโทษมาเร็ว มาดีกันอีปูขอโทษไปเร็วมากอดกันเร็ว
งั้นวันวันตื่นขึ้นมาก็เล่นแต่อันเนี้ยมันจะไปดีได้ไง
นะเร็ว มาอีปูขอโทษมา มาเล่นกัน มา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 อีปูขอโทษอะคืนดีกัน
จะสองทุ่มแล้วนะ นอนได้แล้วนะ
ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อยนะ
สงสัย